สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ สำรวจดูนานะคะ ยามแลง ข้าวกำลังออกคุณ FC นี่นะคะ ข้าวป้าอรกำลังออกเด้อ ล็อกนี้ก็เป็นล็อกของลูกสาวคนโตนะคะ หว่านเป็นล็อกแรกเลย ก็สังเกตได้นะคะ ล็อกไหนมีน้ำก็ไม่ค่อยจะขึ้นเนาะ เพราะว่าหว่านวันแรกก็หว่านเสร็จฝนก็มาตกลงเลยนะคะ คุณ FC ก็รู้สึกว่าจะขึ้นมาเป็นหย่อมๆแล้วนะคะ ป้าอรหมายถึงตรงที่มีน้ำนะคะ คุณ FC ป้าอรก็มองเห็นนะคะ แต่คุณ FC มองไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่ค่ะ เสียงเขียดร้องแอ๊ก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 นะคะ โอ้ นี่นะคะ ข้าวนาหว่าน ส่วนล็อกที่สองนะคะ ล็อกที่สองก็เป็นลูกเขยนะคะ ลูกเขยเป็นคนหว่านนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้เลยค่ะ ป้าอรคิดว่าทั้งข้าวทั้งหญ้าเนาะ ผสมผสานกันนะคะ ก็อัปเดตนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ล่าสุด ข้าวที่หว่านไว้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 2 สังเกตได้เลยนะคะ จุดไหนที่มีน้ำเยอะนะคะ นู่นค่ะ จุดไหนที่มีน้ำเยอะๆนะคะ นู่น ไม่ค่อยจะมีข้าวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอรจะอัปเดตให้คุณ FC เห็นๆนะคะ วันนี้ก็อัปเดตสักคลิปก่อนนะคะ ให้คุณ FC เห็นๆนะคะ ล็อกนี้ก็เป็นลูกสาวคนโตนะคะ หว่าน ล็อกนี้นะคะ ลูกสาวคนโตหว่าน นี่ค่ะ ก็จะเห็นต้นข้าวนะคะ เป็นหย่อมๆนะคะ คุณ FC บรรยากาศก็มืดแล้ว ก็ 6 โมงกว่าๆนะคะ คุณ FC เดี๋ยวป้าอรพาคุณ FC มาดูนะคะ ล็อกที่ป้าอรหว่าน โอ้ เห็นทันตาเลย ล็อกข้างล่างนะคะ คุณ FC <laughs> เขียวปึ๊ดเลย มองไปแล้วก็เขียวปึ๊ดเลยนะคะ อันนี้คือฝีมือป้าอรนะคะ หว่าน ล็อกนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เป็นลูกสาวนะคะ เป็นคนหว่านนะคะ ล็อกนี้ ก็ถือว่าโอเคนะคะ มองเห็นต้นข้าวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ตอนเช้าๆนะคะป้าอรจะมาอัปเดตให้คุณ FC เห็นนะคะ เช้าของป้าอรก็ประมาณนะคะ 2 โมง 3 โมงอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> เผื่อป้าอรทำงานบ้านทำโน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะเสร็จเนาะ โอ้ลีโอโซดาอย่าไปวิ่งลงข้าวนะ ล็อกนี้นะคะคุณ FC เป็นล็อกที่ป้าอรหว่านนะคะ นี่นะคะ ล็อกนี้นะคะ ล็อกที่ป้าอรหว่าน ก็กำลังขึ้นนะคะกำลังขึ้น สะพลังเลยนะคะสะพลังเลย สังเกตได้เลยนะคะ สังเกตได้เลย เดี๋ยวเป็นหย่อมๆแล้ว ถ้าตอนเช้าๆก็คงจะมองเห็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ล็อกนี้นะคะป้าอรก็หว่านเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ล็อกนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณ FC ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่แหละคือฝีมือป้าอรล้วนๆนะคะ มองสุดลูกตาเลยนะคะ เขียวปึ๊ดเลย ก็เป็นข้าวนะคะ ข้าว ที่สูงๆเนินสูงนี่เป็นข้าวดอนะคะ ข้าวดอ ข้าวดอ ก็รู้สึกว่าเห็นต้นข้าวขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่า อิ่มใจนะคะ อิ่มใจ อิ่มเอิบ อิ่มใจนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะป้าอรจะอัปเดตให้คุณ FC เห็นๆนะคะลีโอขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยน่าไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยนะ เย็นนี้นะไม่ต้องกินข้าวเลยนะ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย อย่ารู้แต่ปั้นขาวๆนะ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ได้ยินไหม ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ไปเหยียบข้าวทำไมลูกฮะ ข้าวน่ะ กว่าจะทำได้นั่นน่ะ ออกมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว โว้ยน่ะ มาเลยมาเด้อ มาเด้อ กลับแล้วนะคะ กลับแล้ว ไม่ไหวแล้วนะคะ น้องลีโอ น้องโซดา น้องนำโชคนะคะ วิ่งเล่นกันใหญ่เลย โอ้ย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 พ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย มุนแอบแยบเลยปลาเข่าข่อย กระโพดกระโพดมักโม่มักเตียง ก็ประมาณนี้นะคะ คุณ FC ปอนก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตให้เห็นๆนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ 2 โมง 3 โมงเช้าของป้าอรนะคะ เวลาขนาดนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้ว หลังจากขึ้นไปนี่ป้าอรก็จะทำข้าวให้น้องหมาป้าอรกิน แล้วก็ป้าอรก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ มาเด้อ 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 กลับแล้วเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ใครจะอยู่ก็อยู่เด้อ ไม่อยู่แล้ว อยู่แบบโอ้โห เหยียบย่ำ เหยียบย่ำหมดเลยต้นข้าว มาเด้อ มาเด้อ มา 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 มาเด้อ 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 ไป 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 กลับ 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 มาทุกตัวเลยนะคะ คุณ FC ลูกป้าอร ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาลูกมา มา มา อย่าไปเหยียบที่เขานะ อย่าไปเหยียบนาเขานะ มาเร็ว มาเร็ว อย่าไปเหยียบต้นข้าวเขานะลูก มา มา โซดาขึ้นมาเลย โซดาขึ้นมาเลย ป้าอรก็ขอบคุณเด้อ ข้าวกำลังขึ้น ข้าวกำลังขึ้น ป้าอรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ